สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ MIFITNESS Podcast Podcast นี้เราจะคุยกันเรื่องความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการออกกำลังกายสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มแต่ไม่รู้จะทำยังไง สิ่งที่เราจะคุยกันคือการออกกำลังกายแบบปลอดภัยและทำได้ต่อเนื่อง ถ้าคุณเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องทำงาน ที่ต้องไปเรียนหนังสือ ต้องการใช้ชีวิต และมีข้อจำกัด แต่ยังอยากดูแลตัวเอง คุณมาถูกที่แล้ว หลายๆคนพอคิดจะเริ่มออกกำลังกาย ก็จะมีคำถามมากมาย วันนี้เราลองมาดูกันว่า ห้า คำถามยอดฮิตมีอะไรกันบ้าง คำถามแรกเลย ออกกำลังกายอาทิตย์ละกี่วันดี หลายคนชอบถามคำถามนี้นะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของจำนวนวัน แต่สิ่งสำคัญก็คือ คุณทำได้ต่อเนื่องแค่ไหน สำหรับคนเริ่มต้น ลองเริ่มสัก สองถึงสี่ ครั้งต่ออาทิตย์ เพราะร่างกายของคุณเนี่ยยังต้องใช้เวลาเรียนรู้ ในการออกแรง ในการฟื้นตัว และการปรับตัว การออกกำลังกาย สองถึงสาม วัน แต่ทำได้ต่อเนื่องทุกอาทิตย์ ดีกว่าการออกกำลังกาย ห้า วัน แล้วหายไปเป็นเดือน ผมมองว่าเป้าหมายแรกของคุณคือสร้างความต่อเนื่อง ไม่ใช่การฝึกให้หนักที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ ความสม่ำเสมอ สำคัญกว่าความถี่ คำถามที่สอง ออกกำลังกายตอนไหนดี เช้าหรือเย็น นี่เป็นอีกคำถามที่ได้ยินบ่อยมาก และขอตอบตรงๆเลยว่า เวลาที่ดีที่สุด ไม่ใช่เช้า และไม่ใช่เย็น แต่เวลาที่ดีที่สุด คือเวลาที่คุณทำได้จริง และทำได้สม่ำเสมอ บางคนชอบออกกำลังกายตอนเช้า เพราะอากาศดี และยังไม่เหนื่อยจากการทำงาน แต่บางคนชอบออกกำลังกายช่วงเย็น เพื่อผ่อนคลายจากการทำงาน ทั้งสองเวลาไม่มีผิดไม่มีถูก และไม่ได้ดีกว่ากัน สิ่งที่แย่จริงๆ คือคุณรอ รอเวลาที่ใช่ จนสุดท้ายไม่ได้ออกกำลังกายเลย ร่างกายของคุณไม่รู้หรอกว่ากี่โมง มันรู้แค่ว่าวันนี้คุณได้ขยับหรือยัง เลือกเวลาที่คุณไม่ต้องฝืนงาน ไม่ต้องฝืนใจ เพราะการออกกำลังกายที่ดี คือการออกกำลังกายที่คุณอยากทำอีก ในอาทิตย์หน้าและอาทิตย์ต่อๆไป คำถามต่อไป คำถามที่สามนะครับ ควรเล่นเวทก่อน หรือควรคาร์ดิโอก่อน และนี่ก็เป็นคำถามยอดฮิตเหมือนกัน คำตอบสำหรับผมนะครับ เป้าหมายของคุณคืออะไร ถ้าคุณเป็นมือใหม่ เป็นแค่คนฝึกธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่อยากแข็งแรงขึ้น รูปร่างดีขึ้น ผมแนะนำว่าให้เล่นเวทก่อน แล้วค่อยคาร์ดิโอ การเล่นเวทต้องการสมาธิ ต้องออกแรง และต้องการการควบคุมท่าที่ดี ถ้าคุณไปคาร์ดิโอก่อน ความเหนื่อยจากการคาร์ดิโออาจทำให้ฟอร์มการเล่นของคุณเสีย และฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีทำให้เกิดความเสี่ยงในการบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นเล่นเวทก่อนนะครับ แล้วค่อยคาร์ดิโอ คำถามต่อไปคำถามที่สี่นะครับ ต้องยืดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายหรือเปล่า คำตอบของผมคือไม่ต้อง แต่ควร ถ้าคุณมีเวลาควรทำนะครับ หลายคนจะเข้าใจว่าถ้าไม่ยืดจะเจ็บตัวจะแข็ง แต่ความจริงก็คือ อาการปวดเมื่อยไม่ได้มาจากการที่เราไม่ได้ยืดอย่างเดียว มันมาจากฟอร์มการเล่นที่ไม่ดี การใช้น้ำหนักที่หนักเกินไป หรือการพักผ่อนไม่เพียงพอ การยืดหลังออกกำลังกายไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อโตขึ้น และไม่ได้แก้ปัญหานะครับ แต่มันช่วยให้ร่างกายได้ผ่อนคลาย หายใจช้าลง และกลับสู่ภาวะปกติ ถ้าคุณมีเวลายืดเบาๆ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องตึงเกินไป สำหรับผม สิ่งที่สำคัญกว่าการยืด คือการฝึกด้วยฟอร์มที่ดี และการเลือกใช้น้ำหนักที่เหมาะสม และก็มาถึงคำถามสุดท้ายนะครับ เป็นคำถามที่ถามบ่อยมาก ถ้าเล่นกีฬาอยู่แล้ว เตะบอล ตีแบด หรือว่าวิ่ง ไม่จำเป็นต้องเล่นขา คำตอบสั้นๆเลยครับ ไม่ใช่ การเล่นกีฬากับการฝึกเวทเทรนนิ่ง ทำหน้าที่กันคนละอย่าง การเล่นกีฬาเป็นการใช้ร่างกายที่คุณมีอยู่แล้ว ซ้ำๆในรูปแบบเดิม แต่การฝึกเวทเทรนนิ่ง คือการสร้างร่างกายให้แข็งแรงขึ้น สมดุลขึ้น และป้องกันการบาดเจ็บ นักกีฬาหลายคนเจ็บเข่า เจ็บเอ็น เจ็บหลัง ไม่ใช่เพราะจากการเล่นกีฬา แต่เพราะกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงพอ หรือไม่สมดุล การฝึกกล้ามเนื้อขาไม่ได้ทำให้คุณเคลื่อนไหวช้าลง ไม่ได้ทำให้คุณเตะบอลแย่ลง แต่เป็นทางตรงกันข้าม มันทำให้คุณทรงตัวดีขึ้น ออกแรงได้ดีขึ้น และทนทานมากขึ้น ถ้าคุณเล่นกีฬา การฝึกกล้ามเนื้อขาเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งครับ และทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ คือพื้นฐานของการออกกำลังกายสำหรับคนทั่วไป เลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวคุณ และทำมันอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณฟังมาถึงตอนนี้ แล้วรู้สึกว่าการออกกำลังกายไม่ได้ยากอย่างที่คิด นั่นคือเป้าหมายของพอดแคสต์นี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาของ MIFITNESS Podcast ฝากกดไลค์กดติดตาม และกลับมาคุยกันต่อเรื่องพื้นฐานของการออกกำลังกายแบบเข้าใจง่ายและใช้ได้จริง ขอบคุณที่รับฟังแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ